สวัสดีค่ะทุกคนคะพบกับป้าจุ๊บ ชาแนล คนกาฬสินธุ์คนเก่าคนเดิมนะคะทุกคน เช้านี้อยู่ในสวนค่ะทุกคนคะ แปลกใจไหมคะทุกคนว่าป้าจุ๊บให้ดูอะไร มีแต่ต้นกล้วยค่ะ ต้นกล้วย คิดแล้วเนาะกล้วยก็คือแบบเราทำอะไรมันก็จะได้ เป็นเรื่องกล้วยๆเนาะทุกคนเนาะ สงสัยแล้วสิว่าป้าจุ๊บอยู่ที่ไหน อันนี้ก็คือที่ จังหวัดตราดนะคะทุกคนป้าจุ๊บมาพักผ่อนที่นี่ได้หนึ่งอาทิตย์แล้วค่ะ ได้หนึ่งอาทิตย์แล้วค่ะ ก็ ไม่ได้อัปเดตอะไรให้ทุกคนดูเลย เพราะว่าป้าจุ๊บลงมาที่นี่ก็ไม่ได้บอกใครเนาะ แล้วก็จะไปแล้วค่ะ <laughs> เลยให้ทุกคนได้เห็นว่าเออมาที่นี่จริงๆนะ ไม่ได้พูดเล่น ก็อยู่ที่นี่ครบหนึ่งอาทิตย์แล้วค่ะ ก็ถือว่ามาพักผ่อนเนาะ แล้วก็จะไปเริ่มงานใหม่แล้วค่ะ พรุ่งนี้ก็จะออกเดินทางแต่เช้าแล้วค่ะ ไปที่ทำงานแห่งใหม่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ ที่บ้านบึง เพราะว่านัดกับ นายจ้างเจ้านายคนใหม่ไว้ที่บ้านบึงเนาะ ก็ยังไม่รู้ค่ะว่า งานที่จะไปเริ่มทำใหม่นั้น จะดีแบบงานเก่าไหม อันนี้เราก็ต้องไปดูค่ะ ต้อง ต้องไปให้เห็นด้วยตัวเอง จะได้รู้เนาะ ดีไม่ดียังไง ในเมื่อป้าจุ๊บรับปากกับเขาแล้ว คือ อ่า เราก็ต้องไปก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าพูด พูดแล้วก็คือ ทำแล้วต้องพูดแล้วต้องทำนะทุกคน เรารับปากเขาแล้ว ถ้าเราเทงานเขาเนี่ย มันก็ไม่ถูกใช่ไหมคะทุกคน เราต้องไปดูให้เห็นก่อนว่า งานที่เขาคุยกับเรา จะเป็นแบบไหน จะดีเหมือนที่เขาคุยกับเราไหม เราต้องไปดูให้เห็นกับตาเนาะ เราทำได้เราก็ทำ ทำไม่ได้เราก็เซโนเนาะ ก็ประมาณนั้นค่ะทุกคนก็ เอามาเล่าสู่กันฟังค่ะว่า เออ จะไปงาน จะไปทำงานที่แห่งใหม่แล้ว อันนี้ก็เป็นสถานที่ที่ป้าจุ๊บมาพักผ่อนค่ะทุกคน ไม่ได้บอกใครเลยค่ะ มา มาก็ไม่ได้บอกใคร ก็ จะไปก็ บอกนิดนึง <laughs> ให้ทุกคนได้รู้ค่ะว่า เออ เรา หมดสัญญาเปลี่ยนที่ทำงานแล้วก็นิดหน่อยค่ะ ไม่ได้อัปเดตสถานการณ์ที่นี่ให้ดู เพราะว่าป้าจุ๊บก็มีหลายอย่างเนาะ ที่ไม่สามารถที่จะทำให้ดูได้มันก็มีเหตุผลเนาะทุกคนเนาะก็เลยไม่ได้ทำคลิปให้ทุกคนได้ดูตามตลาด และอีกอย่างมันก็ไม่สะดวกค่ะทุกคนเพราะว่าฝนตกอยู่ตลอดเช้าสายบ่ายเย็น มันไม่สะดวกในการทำคลิป ที่จะให้ทุกคนได้เห็น จริงๆตลาดที่นี่เขาก็ตลาดตลาดจ่ายตลาดโต้รุ่งเขาเขาก็มีหลังคานะทุกคน แต่มันก็ คือมันอยู่ที่ตัวป้าจุ๊บแหละค่ะ ไม่สะดวกในการทำคลิปให้ทุกคนได้ดู เราไม่สะดวกหลายๆอย่างเนาะป้าจุ๊บก็เลยตัดสินใจเออ พักผ่อน ให้ตัวเอง ให้เต็มที่พร้อมจะลุยงานใหม่แค่นั้นเองค่ะทุกคน ก็อัปเดตให้ทุกคนดูนะคะว่าได้มาที่นี่จังหวัดตราดฝนแปดแดดสี่ให้ทุกคนได้เห็นว่ามาพักผ่อนจริงๆเนาะก็เตรียมตัวจะไปอีกแล้วค่ะพรุ่งนี้ไปแต่เช้าเลยค่ะ ไปแต่เช้าเลยค่ะ ก็ บอกเล่าสู่กันฟังเนาะ ก็เดี๋ยวป้าจุ๊บขอจบคลิปเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะป้าจุ๊บจะ อัปเดตให้ดูค่ะว่าที่ทำงานใหม่เป็นยังไงเนาะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมและก็คอยให้กำลังใจกับป้าจุ๊บ Channel คนกาฬสินธุ์อยู่ตลอดนะคะทุกคนคะ ขอทุกคนทำอะไรก็สมใจ ดังใจหมายนะคะ คิดอะไรก็ปังๆเฮงๆ ลงคลิปก็ยอดวิวหลักแสนหลักล้านนะคะทุกคน ลาไปก่อนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ฝน ฝนเหมือนจะตกอีกแล้วค่ะทุกคน